ต่างประเทศ
ยัง
สวัสดีครับอัน
อิหยังวะ
กินที่หิว
บ้านนาครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
อันบ้านนาแบบ
อ่านมันน่าครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้เราแวะกินข้าวที่ อย่าบอกข้าวเถอะ
กินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ที่ดอนพึ่ง
สวนผึ้ง
ส่วน
อยากไปแล้วได้
อากอยจะไม่พูดอะไรนะครับอากอยไม่รู้อะไรเลย
เออ
ว้าวกระถาม
เราไปเรื่อย
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ ก็คือพี่น้องมาพบพ้อกันอยู่ที่สวนผึ้งเนาะเป็นอำเภอเป็นบ่พี่ต่อ อำเภอสวนผึ้งเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาแวะกินข้าวหรือว่ากิน ก๋วยเตี๋ยวข้างทางเนาะระหว่างเดินทางออกจากโรงแรมเฮาก็สิไปสวนเทียนบ่แม่น
กินข้าวได้
บ้านหอมเทียน
บ้านหอมเทียนแล้วก็สวนสัตว์ มื้อนี้ก็สิเลาะอยู่แถวอัน ราชบุรีนี่แหละแล้วก็ช่วงแลงๆเราสิพากันเข้ากรุงเทพพี่น้องเนาะ
ตอน2-3 โมง
ค่ำคือเก่าเฮาเข้ากรุงเทพก็ค่ำมืด มืดค่ำคือเก่า
บอกเป็นหยัง
บ้านบ่ได้เตะซ้ำ นัด
ผิดบ้านนั่นนะผิด 11 โมง
เป็นโมงกลางคืน
เว้น
เออ
แสดงว่าผ่านแล้ว
แต่ว่าเขาไปชนะมา6-7 โมงแหละ
เข้าไปเบิ่งซื่อๆนัดว่าสิเตะเองนั่น
5-6 โมง พอเราจะเตะเอง
เพิ่งว่าสิเตะเองนัดกันว่าคิดว่าตอนแลง เพราะว่าอยู่ลาวเฮาอันเตะแต่ตอนแลง
เอ้า
มันอยู่เมืองไทยเขาเตะตอนไหนก็ได้
วันมือหนึ่งวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เด้
เขากินมากกว่า
เออ
เขาสิเตะตอนเว้นปกติถามว่าปกติเขาเตะตอนนี้
ก็เลย
แม่
นัดกันแล้วเริ่มบ่ได้เตะซ้ำเนาะพี่น้องเนาะก็ผ่านไปพี่น้องบ่เป็นหยังตอนแรกเฮาสิเข้าไปเบิ่งอยู่ เบิ่งบอลอยู่อันกรุงเทพเลยแม่นบ่
สนามเมืองทอง
สนามเมืองทอง
เราจะไปดูเมืองทอง
อยู่นี่เตะ สิไปเบิ่งลีกไทย
เฮ้ยนะ อยู่เมืองทองคุณชอบ นักเตะคนไหน
ก็เป็น
เนย์มาร์ใช่ไหม
ใช่เนย์มาร์กองหน้านะ
แต่ถ้าใส่เอานี้มากมาก
มึง ถ้าอย่างนั้นมึงไม่ต้องไปดูบอลมึงกลับลาว
ทำไม
เนย์มาร์มันไม่อยู่เอเชียนะ เนย์มาร์เขาอยู่
อยู่พูน
เออ
อีหยังอ่ะ
พี่ดอก อัน
เรียนว่า
ซาอุนี่ เป็นเงิน
ประเทศ
เอเชียบ่
เอเชียเนาะ
เอเชียบ่ โอ้เนม่าก็อยู่เอเชียคือกันแต่อยู่ลีกซาอุ
เออ
ประเทศไทยมีจากอาซี
ฮะ
ประเทศไทยมีจากอาซี
ฮะ
ประเทศเฮามีจักอาซี
ไม่ใช่ครับ
คือทานจังซั่น
เออเป็นจากทวีป
อาซีมีจักประเทศอาเซียนเนี่ยใดประเทศเฮามีจักอาเซีย
โลกรู้จักทวีป
ประเทศเฮาเออโลกเฮา
6 ถึง 7
<laughs> อาเซียนเฮามีจักประเทศ
โลกเฮา บ่โลกเฮามีจาก
ทวีป
ทวีป
ผมไม่รู้จักคุณนะ
<laughs> โลกเฮาเท่าไหร่มี6บ่6ทวีปบ่
นั่นแหละว่าตั้งใจเรียน
6หรือ 4 6หรือ4ตกนะตกโลกกับตัว
ลืม
เขาว่าเฮาเนี่ย
โอ้ยเส้นเขาดังตอนกูกินตะบิด
เส้นเขาหูดัง
เข้าจมูก
เอออย่าคือมึงอ่ะตอนนั้นอะไรกินเพื่ออยู่กับ
เออ
เออ
กระปอกกระแปกเนาะ
กระเปียกเขาดัง
เป็นเมย์
มี7ทวีปกูเกิลบอกมา
<laughs> เจ็ดป่ะ
ตอนแรกว่า6
ตอนนักเรียนนั้นหกแต่ว่ามันก็
เพิ่มขึ้นมาวะ
เพิ่มบอก
ว่าบวกทั้งนั้นน่ะดิมันมีแตัวบวก
มันมีบวกทวีป อิหยังก็ออกมาใหม่อ่ะเด้
หัวโลก
เฮ้ยพ่อเถอะไอ้เขา เราเรื่องใหม่
อย่าเว้าเรื่องอันที่บ่ฮู้ซะ
เรียกว่าเรื่องความหูนะ
อันนี้ควบคุมหอบโต้ได้เนี่ย
บ่มูกับต้นนะครับบ่ฮู้เหมือนกันค่ะ
เออ
พี่น้องก็
คันนี้คำถามนี่ไปสัมภาษณ์เขาก็โอเค เนาะ
สัมผัสแบบหม้อหน่อยนั่นกับอันอายนะวะสัมผัสแบบมั่วๆแล้วก็เอ้ย
เอาเกี่ยวกับประเทศไทยก่อนเดบิ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โตพร้อมจะเล่นเกม
พร้อมค่ะ
โอ้ยังไม่ได้บอก
เออ
ยังไม่ได้ถามว่าเกมยัง
นี่พี่น้องเห็นบ่สวนผึ้ง สวนผึ้งนะครับ
เอ้า
บ้านคอยเองครับ
ไม่จันเจ้า เขากินไม่ไหน
อันนี้มันนั่งทานเป้าบ่ทานเป้าบุญจิน
แม่
ก็คือพี่น้องเขาได้มาแวะกินอันก๋วยเตี๋ยวเนาะอลิตาก็จะเป็นกินเซียนคือกันพี่น้องกิน มีขาว แล้วก็มีขาว Khamseng ก็มีขาวน้ำใส
น้ำใส อลิตาน้ำตก
อันนั้นน้ำตกเบิดเลย
เอาเด้
น้ำใส
น้ำตก
บอก
ก็
มันคือคุณสัตว์
ส่วน พี่ต่อกินราดหน้า
พี่ต่อตัวอีกแล้วครับ
ก็คุณและน้ำตกเนาะพี่น้ำใส
เราบอกว่าน้ำใส
ด้านหน้าใส
น้ำใสก็ยังคุณอยู่ด้วยนี่
เออ
อาจารย์ส่งมาแกง
ใสตรงไหน
บอกเขาอาจารย์ส่งมาแกง
พี่ต่อกินราดหน้า กิน
ด้านหน้ายังไงกับข้าวหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
พี่ครับ ขอสั่งข้าวราดแกงหน่อยครับ
ข้าวราดแกง
แต่ได้มาแกงราดข้าว
เก่งราคา
สิปีนไหมล่ะ
งงคือกันเนาะ
เออเล่นต่อขักได้ค่ะ
เมืองไทย บางสิ่งบางอย่างมันก็กลับกัน
เอาภาษาลาวก็ยังกลับกัน ไปบังโพนไปโพนบังดีกว่าไปให้โพนบังไปเขาไปบังโพนกัน
ไปอิหยังก็ขอโทษเด้อไปขี่บังภูมิ
พูด
บ่มีห้องน้ำเว้ยบ่พุ่นเลยสิไปขี่บังภูมิพุ่นเลยไปขี่บังภูมิบ่แม่นขี่ภูมิบัง
อ๋อ นี่
เรียกอยู่ผม
บ่แม่นภูมิบังได้บังภูมิ
แปลก
มีผักให้พี่น้องนี่มีถั่วงอกกับผัก
นักซีพูลวิลล่าโฮมสเตย์ลานกางเต็นท์แอร์ ที่พา
ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนจักหน่อยพี่น้องเนาะจัง ว่ากันว่าสิไปไสต่อเนาะตอนนี้ก็ แวะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางแซ่บแฮงพี่น้อง
ครับ
แต่เขตนี้ก็ติดกับ พม่าแม่นบ่ ก็บ่ไกลพี่น้องจากนี้ไปก็ประมาณ10กว่ากิโลหรือ20กิโลนี่แหละประมาณนี้20กิโล
ยังใกล้กว่าจาก
เขตในชายแดนเนาะ แต่ว่าเขตนี้ก็ อากาศอยากโอเคกว่าอยู่แถวอัน
ร้อนแห้ง
เฮาผ่านมาเนาะ
งั้น
แล้วแถวนี้มีอันมีทะเลบ่พี่ต่อ
มันล่ม บ่เหรอ
พม่าติดทะเลอยู่บ่พม่า คือกันกับลาวเนาะบ่มีทะเล
นี่อ่ะพม่ามีทะเลแต่ว่า
นี่เขาจะวางค่ะ
พม่ามี
โอ้แต่คนละทาง
เขาจะฟัง
คนละทางแต่ยังดีกว่าเฮาอีกแล้วน่ะ
มองความที่เขาติดเข้าเขาบอกว่ามีทะเลกัน
มีแต่เฮาอะไรบ่ติดทะเล
นอกประเทศเฮาเนาะ
เขา
เออ
เวียดจีนก็ยังมีเนาะ
เขาอยู่ใจกลาง
มี
เวียดจีนก็ยังมีเบิดลาวบ่มี
เราบ่มีทางออกไปทะเล
เรามีทางออกคือว่าปิดตาย
มีแต่น้ำคลองเนาะ
จำของ
ใหญ่สุดก็น้ำคลองแหละ
เป็นประเทศที่ หลายๆประเทศอันเต่าคงอบอุ่น ออกไปนอกทะเลไม่ได้
อยู่กลาง
เป็นห่วงในเวลามีคลื่นสึนามิกับเขามากเลยค่ะ ดูสอดี
ขอเสียได้บัดนี้
แต่เสียผมมีทะเล ได้อาหารทะเลแต่ว่าเขาก็ได้
ถ้าเอาติดทะเลพวกเราจะพัฒนาไปได้เติบแล้ว
บ่ได้กินของสดเนาะ กินแต่กุ้งหัวขาด นอกน้ำก่อนไปหัวเขียวอยู่
บอกแต่อีโตนนะ
อีหลีเพิ่นจังหวัดลาวอันใส่ยาจังกว่า ยาแฝง มาดี
กินหลายๆโหลดตอนตายไปเขาจังมะนาว มันมีฟอร์มาลิน
ต้องแก่ไป แก่ไปมันจะรวยพอ
บาดใส่บางห่านก็จนว่าหัวรุดหัวเขียวอยู่พี่น้อง
เป็นเล
ยังกิน
แต่แน่เบิ่งนี่คือเขียวก็คือสดอยู่ได้แหละแต่ว่าบ่ใส่ อันนั้นหลายโพด
เอาไปเอามีดเลย
เราก็ใส่ใน ปริมาณที่กินได้แต่ว่าถ้ากินหลายมันก็สะสมในร่างกาย
อืม ฉันตัวเฮากินนี่มีอยู่บ่อยู่เมืองไทยนี่ ก็สิแซ่คือกันเนาะ
มีคือกัน
แต่ก็
อันนี้บ่มีบ่
อันนี้ว่ามีอ่ะสดเนี่ย
ฮะ
กุ้งตั้งมาว่านครับเขาเซฟตู้เย็นไว้
แต่ว่าเราก็ไปซื้อมาแต่ตลาดคือกันเด้นี่
เสียดาย โอ้
เราซื้อกับหมู
คือกับ
เราซื้อกับหมู่
กับหมูที่เขาเอาขึ้น
มอง ไอ้ที่เขาเพิ่งเอาคืนน่ะ
เออเราอาจจะยังบ่ทันได้แซ่
เพราะว่าเราก็จะไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ
<laughs>
ทั้งที่บอกกุ้งเต็ม
อืม
บ่บ่ถือหรอก
ป้าโตพี่โต
ป้าเบิด
ยังแต่ว่าป้าโตพี่โตจะเบิ่ง
ยัง <laughs> ก็ ยังไรอยู่
มันกินตั้งแต่กับว่าเบิร์ดเสียดายนะ
กินเถอะพี่ต่อ
<laughs> แค่ถ่วงลิ้นๆซื่อ
กินต่อเหอะ
กิน
บ้านพี่ต่อก็บ่ได้ติดทะเลได้ล่ะ
กินครับ เนี่ยบ้านผมไม่ได้กินทะเลแล้ว
อืม
ๆอืม
บนบน
เพื่อสิฮอดบางแสนก็หลายชั่วโมงอยู่เลยเนาะ
ไหว
ออกสู่ทะเลใกล้สุดแม่นทางบางแสนแม่นบ่พี่ต่อ อุบลน่ะ อุบลออกสู่ทะเลน่ะทางใดใกล้สุดบางแสน
แม่น บางแสนไกลสุด
ทางที่เอาไปแล้วเนาะ
เออ แม่น
เขาเจ้าพวกสดอะเขาใส่ตู้แก้วเอาปะ อาหารสดแต่เห็นแบบมีหมึกสดบอมีอย่าง
เฮาบ่ได้ลองเลยเนาะ
อืม
เฮาไปเฮาบ่ได้ลองเลยว่ะ
บ่แก้วอ๋ออ๋อบ่เขาใส่นั่น
หมึกสดน่ะ
เขาใส่ลังโฟม ออกซิเจนก็ได้ลังโฟมกับไปอัดแข็งไปเลย
บอแบบว่าโตมันสดอะนะ
ออกซิเจน
ออกซิเจน
สุดยอดเลย
โต200-300อยู่แล้ว
กินน้ำไม่ใช่มาสิจับฮะ
มิติใหม่แห่งการกินส้มนะฮะ ตอนนี้ อลิต้าจะปรุงแจ่ว
ปรุง
ปรุงแจ่ว ก็คือสิใส่ อืม
ไปดมให้หยัง นี่เอาตัวนี้เออ
อืม
กินก่อนนะ
หมดไว้ทวันนี้
ใส่พริกป่น
อาทิตย์เดย์
ไม่ใช่หลาย
มันใส่ลายคน
มือหนึ่งจะ
อลิตานำบักแซงนำ
เติมให้เติมมันไหมนะ เติมให้เฮาพ่อ เติมให้เติมมันเติมให้เฮาพ่อ
นะเอาเงินให้ไปต่อมาเงิน
เท่าไหร่เหรอไล่ยัง
ไปเครียดค่าใช้จ่ายแน่เลย นี่เลยพี่น้องเป็นพยานเนี่ย
เอาไม่เป็นไร เอฟซีเขาเบิ่งอยู่แล้ว
สบาย
เออว่าเป็นหยัง
พยานมันแบบว่าเจ้าใส่เงินจะออกนั่นแหละ
บ่หนา
เจ้าไรเจ้าบ่ต้องใกล้
เออไล่ให้
บ่หนา
มัน
อันนี้บ่ต้องใกล้แล้วเจ้า
ไล่ให้ไล่อย่าให้
อะไรตามความ
ไล่อย่าให้ลุบ
ไล่ให้มันขึ้นไปอีกก็ได้
ไล่อ้ายอย่าให้ลุบอ้ายนะ
เจ้าว่าผิดแล้วเขาหมายว่าไหลให้เบิร์ดบ่เหมือนไหลบ่ต้องกาย
<laughs>
ไหลบ่
ไล่
ก็
ต้องกาย
ให้เบิด
คือไรเบิร์ดขอแบบว่าได้
ไล่อย่าให้อ้ายลุบ
ผู้ใดสิไปมันเข้าเนื้อเจ้าของเนาะ
ไล่ให้มันเกินนะ
อืม
โอ้ยบอ
มีอย่างไรให้มันเกิด
ไปเพื่อไว้
ให้มันเกินไปหน่อยหนึงเพราะว่าบางทีเราเอาเงินเราออกได้40 บาท20 บาทก็ได้
อืม
เออเขาหมายว่าอะไรละเอียดมันกา
โอ้กะยาแบบว่าเฮากับแบ่งกันกินซื้อกันกินเยอะจัง้ซี่
โอ ย เดินมาทีหนึ่งเนาะ
เอา พอกันอันนี้คือกันเนาะ
เออพี่ต่อ
Khamseng เก่าให้แล้วครับ
เออ
นายยังให้อ้ายรู้ข้อ
เพราะว่ามันลายมือเลยอยากจะลืม
ไผสิลุก
บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างคือบางคืนนี่ได้แล้วบ่
เออเบี้ยแปดแกะ
ค่ากับข้าวค่าเบี้ย
เบี้ยหาแกะ
ข้าวก็ 120อ้ายโอนมา
เขา เออบ่ได้ไร
อืม
เออมันก็เป็นแค่
บอ
นิดหน่อยนิด
บางสิ่งบางอย่าง
เออ
หน่อยเนาะ
มันน้อยๆอยู่เอาลืม
เนาะแบบนั้นแหละ อยากให้ไหลเกินขึ้นไปนะแบบบ่ต้องไหลให้พอดี
เออก็อะไรตามเขียนนั่นล่ะ
มันบ่เป็นค่าทางด่วน เตรียมเงินไว้ให้พอดี
เตรียมเงินไว้ให้ผู้ต่อ
<laughs> ไว้ไว้พอไว้ให้พอดีเนาะ แคบหมูไม่ได้กินของข้าเจ้าเหรอ ก็เอาไปคืนเพิ่นก็ได้ ไปคืนเพิ่นโต๊ะนะ Khamseng
แคบมงแคบหมี
ครับมาหน่อย
แคบอาตีมาหน่อย
แคบ <laughs>
แคบสั่นแคบไม่ขึ้นเนาะ
เติม
ก็คองก็เลยเอา
เติมเงินให้หน่อยจะส่งให้ดู
พี่ต่อ
<laughs> อันมีเด้แน่นะ
พี่ต่อเติมเงินให้หน่อยจะส่งให้ดู
ฮะ <laughs> รูปอะไร
เอามา
<laughs> มีหลีอันนี้มันเป็นคลิปไวรัลเลยแต่สมัยตะกี้นะ
มี
รูปอะไร
มันมีคนมึนเห็ดอะไรนะ
มันมี นี่แหละครับ ราชบุรี
ขออนุญาต
ราช บุรีมิตรผล
เคลียร์ตังค์ก่อนเด้อ
เป็นตะฮอน
อันนี้ก็สโมย่าง
ไป
สโมสร
สโมสรตารีแก่นจันทร์
สโมสรโลตาลี
โลตาลีแก่น
โรตารีแก่จันทร์
เป็นปลาสงวนนี่
นั่นก็
โบแม
บ่แม่นนะ
น
นั่นบ่
ไปดึงเขา
เป็นโรงเรียนพื้นที่โรงเรียนเด้หั่นน่ะ
โรงเรียน
นี่พี่น้องเฮาอยู่ตอนนี้เฮาอยู่โรงเรียนบ้านบ่ออำเภอสวนผึ้ง หน้าโรงเรียนนะครับ
บ้านบอก บ้านนี่บอกเอาอย่างไร
บ้านบ่อบ้านปฏิเสธ
โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อ
เฮาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ นุยเซียบะ นุยซี เซียบะบ่เซียซี
หนึ่งซิ่ง
โอ้อ่านว่าซิ่งบ่
อืม
ซิ่งบะ
ซิ่ง ซิ่งบะสวนผึ้ง หนึ่งซิ่งบะ
บานี้อีกแล้ว
คนไทยเลยเนี่ยคนไทยอะ
เออมันอ่านยากๆนะ
มันก็มาเอง
เป็น
ตัวหนังสือมันลวดลาย
ตัวหนังสือพม่านำข้างล่างครับพี่น้อง
เออคิดว่ามีแต่
อันนั้นนั่นนั่นนั่นเออเข้าไปในหันล่ะ
พี่ต่อ
ฮะ
คิดว่ามีแต่หนังสือเขมร
พม่าเพราะว่านี่มันไกลพม่าเด้
มันก็คือตกเขมรบอก
อันนี้โตหนังสือประมาณ
ตัวหนังสือพม่าเด้หั่นน่ะ
มันบอก
เขมรก็เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเหลี่ยมๆแน่จักหน่อยน่ะ แต่ยึกยือยึกยือน่ะ
ขายอันนี้
อันนั้นตัวหนังสือพม่าเพราะว่าอันนี้มันใกล้ชายแดนพม่าเนาะเพราะว่าคนพม่าเขามาเที่ยว
โอ้โหเป็นโตไปไหน
บ่ฮู้คือกันว่ามันอ่านแนวใด
อย่าคือแต่เมานี่เนาะ
ตัวตา
มีแต่วงกลมวงกลมวงกลม ก็ตัว infinity ครับ
คือตัวพอพึ่ง
เลขเศร้าก็มี
ตัวต่อ
ไป เราเดินทางต่อ
ไป เดี๋ยวเขาสิออกเดินทาง
พี่น้องเดี๋ยวจะหน่อย มาเดินทางต่อเนาะ
แล้วก็ จ่ายเงิน
เท่าไหร่ครับ
คิดตังค์หน่อยครับ
พี่น้องตอนนี้ก็ได้ออกมาจากร้านเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่คือ นี่พี่น้องเห็นนะ ออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวไปที่เรียบร้อยแล้ว แซ่บหลายพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิพากันไปต่อไป สวนสัตว์สวนจีราฟ สวนอีลาบบ่
สวนยีราฟ
สวนยีราฟสวนยีราฟสวนสัตว์แล้วก็
ว่าไปเลย
ไม่เคยเห็นตัวจริงเหรอ
หอมเทียนเนาะ
ยีราฟมา
โอเค ภาษาเราดูยีราฟตัวจริง คอยาวมากค่ะ
<laughs> สำเนียงกูบ่นในตลกเนาะพี่ต่อ
ว่าตอนนี้มันก็ปากเสียบันไดดอก ว่าโปกกับว่ามวน
เออ
ว่าเป็นตาสร้างว่าสิสำเนียง
บัดกลางเว้นก็ธรรมดาเนาะบัดกลางคืนเงียบเงียบ
เนี่ยกลางคืนคือเป็นตะยานมันบ่มีไฟเนาะเขาบ่เปิดไฟเนาะแต่ว่าหนทางมันโอเคอยู่
มันโอเค
พี่ตอบก็ถามน้องเขาอ่ะ
เนาะ
ปกติที่บ้านนี้มันหมู่บ้านนี้มัน เงียบสงัดแบบนี้
มันน่าจะเงียบอ่ะเพราะ
มันจะมีผับไหมพี่ต่อแถวนี้
ว่าเป็นชายแดนนะ ชายแดนมากๆเลยนะตรงเนี้ย
ร้านเบียร์ก็ไม่มี
ถ้าเปรียบเสมือนก็ อุบลก็มันน่าจะเป็นเขมราฐแต่ว่าเขมราฐก็ไม่ได้น่ากลัวไงมันติดลาวอ่ะ
อ่า
ความรู้สึกว่าอันนี้มันติดพม่าไงมันน่ากลัวเพราะว่า
อืม
ลาวเขายังว่าภาษาเข้าใจกัน
มันมีประวัติ ที่ว่าเขามาปล้นยาที่โรงพยาบาลไง
โอ
อ๋อ
้
มันน่ากลัวตรงนี้แหละ
ดูเขาปิดตัวรางตัว
เห็นไหมเขา
พม่า
พอ2 ทุ่มเขาปิดหมดเลยตอนทางที่เรามาน่ะในตัวอำเภอน่ะ
คล้ายๆคือตั้งแต่นั้นมาก็เห็นให้บ้าน ขวัญเสียแล้วก็
เขา เขาระแวงเนาะ
ใช่มันเหมือนกับว่ามันเคยมีแผลมาแล้วอ่ะ
ระแวงอยู่ตลอด
ทหารชายแดนได้เพิ่นบ่อยู่ใช่บ่
มีแต่มันก็เป็นไปอยู่ค่ายไง อยู่ค่ายไปอยู่จุดมันก็ลักลอบเข้ามาทางที่มันไม่มีทหารไง
อืม เออมันตอนกลางคืนเนาะ มันก็สิวางแผนมาเลยอ้าวพี่น้อง
เหมือนกับว่าชาวบ้านเขามีแผลมาในใจแล้วมันก็แบบว่าเขาก็ป้องกันตัวเองอะเนาะ
กลัวเนาะ
ย่านไว้ก่อนกลัวไว้ก่อน
ถึงจะ20 ปีแล้วมันก็โอเคเบาลงหน่อย
เออ
ใช่
อันนี้เป็นยางเลยเนี่ยว่าเป็นปูนเลยเนี่ย
ใช่
เออเสามาไล่เสาไล่
นี่เป็นเสายาง
เช้าย่าง
หรอ
แม่น
เสายา
หรอ
เห็นอยู่เห็นใน TikTok เห็นเขา
ลองชนดูสิพี่ต่อ
เห็นมันเอียงบ้าน่ะอุ้ย อาเซียวาชนเราเป็นเสาปูนด้วยนะ ตายเข้มอีก
เห็นอยู่ใน TikTok อ่อนๆที่พี่ต่อเดี๋ยวพี่จะชนดูนะดูนะน้องๆมันเป็นเจ้าปูน
เข้มอีก อยู่ดีว่ามาดีหาหมอเข้มอีกอะไรกระทาอีกว่ะ
ตลกเนาะพี่ต่อเนี่ยตลกเนาะ
เออ
เออ
พี่ต่อตลกว่ะพี่ต่อเข้าอัน
หลายอยู่บ่ยาหาเลี้ยงกันเพื่อตะกอง
ตลกเชิญยิ้มไหมครับ
นี่รายการติดต่อไปอยู่บ่บดินตลก
นู่น
โอ้
คือเห็ดข้องจัง
เอียง
ต้น
สี่เนาะ
ต้นสนบ่เฮ้ย
มันอันตรายเงี้ยกระคืนเนาะ
อยู่ปากซองเอาก็มีฮะ
นี่ มันข้องแนวนี้นะ
อืม
อันตรายนะ
เออ
เอาปักบ่ถั่วเนาะ
เขาเฮ็ดทางหน่อยฮะทางมอไซค์บ่
เมียนทางของชุมชนน่ะ ทางเอาไว้ใส่ของชุมชนอันนี้มันทางหลักไง
อืม คักเนาะ
มันแต่งามอยู่มันอยู่ในหุบเขาเนาะ
เออภูเขาป่ะเนี่ย
เมียน
โอ้
มันอยู่หุบเขาแล้วคุณเขามันอ้อมเนี่ย
เห็นบ่ทางหน้าทางหน้ามีแต่เขาผีทั้งผีกับเขาเบิดเห็นบ่
แมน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  อืม
เนี่ยนี่กับเขา
ก็คือภาคเขาไปนี่
ไม่ใช่เรา
ก็เป็นพม่าเลยเห็นบ่
เมียน ข้ามเขานั่นนี่กับพม่าเลย
พม่ากับลาวอันใดแบบกว้างใหญ่กว่ากันเฮ้ย
พม่าแล้วเว้ยกลัวกลัวเบิ่ง
ใหญ่กว่าเฮาอีกบ่
พม่าเขาเบิ่งทรงมันอ้วนกลัวล่าเด้แล้วมันลองมันนั่นไทยอ่ะ
แม่
อ๋อ
พม่านี่
ลองยาว
อัน มีจักประชากรปะ
จะคนเนาะ
เออ
ประมาณ
นี่
อันนี้คืออะไรนะคะ
20-30 ผู้ประจักษ์
บ้านหอมเทียนไงที่เราจะมาเนี่ย
ป่า
นี่เหรอ
เอาคือ แห้งแล้งเนี่ย
อืม
โอ้ยหนอมันตรงปกป่ะเนาะ
มันบ่ต้องบกตอนนั้นเขาถ่ายยามฝน
เนาะ
เออ
เออเราต้องเบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจังไดบ่เฮาสิไปนี่
นี่บ่
เฮาอย่าเพิ่งตัดสินนะ
เรียน บ้านเทียนหอมนั่นนี่ล่ะ
ถึงแล้วได้นี่
นี่ฮอดแล้ว
แล้วก็สิไปเกี้ยงนี่ มันอยู่ไกลๆ
นี่เด้แพะ กาแฟ
ใส่
กะเพ แพะบ้านมึงบ่
แบ่แบ่
นั่นดิ
เออนี่
แพะแพะ
อันนั้นได้นั่น
นั่นดิ
ไอ้ซีบน่ะซีบ
เด้ทางหน้าเฮาพูนทางหลังเฮาพูนแพะเห็นบ่
เออนะ แกะ ซีบ
สิบ
เออ อันนี้สิเขาบอนน้องยานี่บ่พี่ต่อ
เมียน
บอนอัน
บ้านเทียนหอม
บ้านเทียนหอม
ให้ FC เบิ่งหน่อย
ไป
โอ้ยกล่องล่างดีๆตัว
เอาเลยพี่น้องไปผู้ใดไปติดต่อสืบทอดคลิปต่อไปเนาะว่าสิเป็นจังได
สืบต่อ
สืบทอด
อุ้ย
สืบทอด <laughs> สืบทอด
สืบท่อ
บอกคือสิผสมพันธุ์
มาเทียนหอมนี่ก็เจ้าเห็ดเทียน
อ้าวพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่นาเด้
แม่นซื้อเทียนหอมไปจุด
อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสบายด
เอา เอาความโรแมนติกี เอารถขึ้นหลายอยู่นิดนึง
เออลายเนาะ
จะถามสัมภาษณ์